สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับ ก็ถือว่ากางรายการออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับศึก ONE Fight Night ที่ 21 ครับ ซึ่งเสือแบล็คได้ออกล่าแล้วครับสำหรับงานนี้ครับ ซึ่งทางด้านเสือแบล็คทอพราน 49 ครับ จะเจอกับทางด้านวลาดิเมียร์ คุซมินครับ ซึ่งในคู่นี้เองครับจะเจอกันในแบบกติกามวยไทยในรุ่นแบนตัมเวท ซึ่งในศึกนี้เองครับจะตรงกับวันเสาร์ที่ 6 เมษาหลังจากศึกเดือด ONE ลุมพินี 58 ในวันที่ 5 เมษายนครับ ซึ่งในเรื่องสถิติของทางด้านเสือแบล็คครับ 5 ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยครับ เรียกได้ว่าโหดสุดๆครับ และไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 6 ซึ่งก็เป็นโอกาสในการขึ้นชกในครั้งที่ 2 ในศึก ONE Fight Night ศึกใหญ่แบบนี้ของเสือแบล็คครับ ในส่วนสถิติของวลาดิเมียร์ คุซมินครับ ก็เรียกได้ว่า 2 ไฟต์ล่าสุดของเขาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับ เอาชนะทางด้านฟาบิโอ เรอิส แล้วก็ทางด้านซาเฟอร์ ซายิกไปได้ครับ ในศึก ONE 166 ที่กาตาร์นั่นเองครับ เรียกได้ว่าวลาดิเมียร์ คุซมินคนนี้ครับ ไม่ใช่ธรรมดาซะทีเดียวครับ เขาคนนี้เนี่ยแหละครับ ที่เคยทำให้โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้หืดจับมาแล้วครับ และซึ่งวันนี้ครับก็อีกเช่นเดิมครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปฟังทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยครับ ว่าฟันธงไปทางไหน เสือแบล็คหรือวลาดิเมียร์ คุซมินครับ เดี๋ยวเราไปฟังทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยที่แอดมินได้รวบรวมมาให้ทุกท่านรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ คอมเมนต์ท่านที่ 1 บอกว่า งานเหนื่อยของเสือแบล็คเลยครับ อยู่ที่ความฟิต การแก้เกม และอาวุธออกเน้นๆ ใส่ก่อนได้เปรียบ เราช้ากว่าเขา มองไปข้างหน้า แรงผลักดัน เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ รอชมรอเชียร์ครับ เสือแบล็ค ท่านต่อมาครับบอกว่าเสือแบล็คช้ากว่าแน่นอนครับ ต้องดักออกอาวุธแม่นๆ เพราะรัสเซียตัวนี้ความไวใช้ได้เลยทีเดียวเลยนะครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าวลาดิเมียร์ คุซมินคนนี้ นักชกรัสเซียคนนี้ต้องนึกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหมัดกับความเร็วเป็นรองครับ ต้องวางแผนให้ดีก่อนชกนะครับ เสือแบล็คครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไอ้เจ้านี่วลาดิเมียร์ คุซมินเนี่ยต่อยกับตัวท็อปๆมาหลายคนนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าฝีมือไม่ธรรมดา หมัดฟุตเวิร์กดีตลอด สายตาคมมาก หากเราเข้าหลวมๆอาจจะเสร็จเขาได้เลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นคู่ที่น่าชมสูสีครับ ระหว่างนักมวยที่มีความเร็วกับความหนักหน่วง ใจสู้แพ้ชนะกันได้ เสือแบล็คต้องเสี่ยงเดินติดๆตามสไตล์ โดนก่อนแล้วก็ทนได้ มีโอกาสชนะเหมือนกันครับ สุดท้ายคนดูกำไรครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้เสือแบล็คควรจะชกอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่าเข้าไปลุยแลกหมัด ควรใช้อาวุธยาวนำทางเข้าไปก่อน แล้วหาจังหวะเข้าวงในจะดีกว่าครับ อย่าใจร้อนรีบบวกจะทำให้พลาดได้ คิดว่าเอาแค่ชนะก่อนครับ เมื่อมีโอกาสน็อกได้ค่อยทำครับเสือแบล็ค ท่านต่อมาครับบอกว่าหนักใจเลยครับ ตัวนี้ไม่เคยเสียเปรียบรูปร่างใครครับ และก็ชกน้อย บีบตัวเล็ก ต้องเดินเข้าหาเรียบร้อยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าฝรั่งคนนี้มีแต่หมัดครับ ยกแรกเสือแบล็คอย่าเข้าไปแลกก็แล้วกันนะครับ เตะให้อยู่ครับ ท่านต่อมาบอกว่ายังเดือดครับ บททดสอบเสือแบล็คเลยล่ะ ถ้าเจอคุซมินตอนที่เจอกับเมืองไทย และก็แฮกเกอร์ตี้ ถ้าให้คุซมินชนะยังได้เลยครับ จากใจจริงๆนะครับ ไฟต์นั้นครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเสือแบล็คเสียเปรียบรูปร่างแบบนี้ต้องเดินบทอย่างเดียวนะครับ ชนะแน่นอน เป็นกำลังใจให้ครับเสือแบล็คครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ามันอยู่ที่ความแข็งแกร่งมากกว่า มันต้องลองของแบบนี้ มันไม่รู้หรอก จัดไปเสือแบล็ค ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยครับ ซึ่งหลายคนมากครับที่มองว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ยากของเสือแบล็คครับ ซึ่งแฟนมวยหลายคนเองนั้นครับก็มองว่าวลาดิเมียร์ คุซมินคนนี้มีความเร็วที่ปราดเปรียว แล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่ไม่ค่อยเสียเปรียบใครครับ ซึ่งจากลักษณะการชกของวลาดิเมียร์ คุซมิน ถ้าเราไปย้อนดูเทปของเขานะครับ ถือว่าการชกของเขานั้นมีความละเอียดครับ และก็ว่องไวมาก ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เอาครับสำหรับวลาดิเมียร์ คุซมินคนนี้ชกละเอียดยิบเลยครับ สไตล์คิกบ็อกซิ่งถ้าจะพูดไปครับก็คล้ายๆกับเจ้าเคียมรันนั่นแหละครับ แต่สำหรับทางด้านเสือแบล็คของเราครับ ความหนักความหน่วง หัวจิตหัวใจครับ ลูกตื้อลูกบี้ลูกบดครับ มีให้เห็นแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ซึ่งในไฟต์นี้และไฟต์ที่ผ่านมาครับ รับรองมันเหมือนเดิมครับสำหรับเสือแบล็คทอพราน 49 คนนี้ครับ ในศึก ONE Fight Night ที่ 21 ครับ อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้กับเสือแบล็คนักมวยชาวไทยของเราครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลา วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ